สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ เมื่อวานอิหร่ายูกิไปเล่นที่งานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์จังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะอิหร่ายูกิไปในชุดน้องส้มนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องมอบความสนุกสนานแบบครบเครื่องจริงๆเลยนะคะ แถมน่ารักมากเลยนะคะ ระหว่างที่พี่ชัดร้องเพลงอิหร่ายูกิก็ไปถ่ายรูปพูดคุยกับแฟนคลับพ่อๆแม่ๆนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ อิหร่าไม่เคยถือตัวเลยนะคะ น่ารักกับแฟนคลับทุกคน และแฟนคลับอิหร่ายูกินะคะ มีตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยคุณย่าคุณยายเลยนะคะ ซึ่งน้องได้ใจแฟนคลับทุกช่วงอายุจริงๆนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วในงานนี้นะคะกำลังใจมาล้นเวทีเลยนะคะ เต็มหน้าลานเลยนะคะ เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ ชาวจังหวัดนนทบุรีน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ มาต้อนรับส่งกำลังใจให้ลูกสาวกันแบบเหนือแน่นเต็มเวทีเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่างานนี้น่ารักทั้งผู้ชมแล้วก็ผู้จัด แล้วก็ศิลปินนักแสดง อาจารย์ดนตรีแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์นะคะ น่ารักเต็มที่กันทุกๆคนเลยค่ะ โดยเฉพาะอิหร่ายูกินะคะ น่ารักจริงๆเลยนะคะช่วยใครเห็นใครก็ต้องหยิบกล้องหยิบโทรศัพท์ออกมากดถ่ายรูปรัวๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องสวยน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ยูกิไหทองคำสวัสดีค่ะ อ้าวเมื่อวานไรอย่างนั้นพาพี่น้องเตยก่อนกันแล้วกันในช่วงแรกค่ะ ขอเสียงสายหมอหน่อยจ้า สุดยอด เตรียมก่อนหวานๆเด้ออีเมียเด้อ สวัสดีด้านหลังด้วยนะคะ ขอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามา ใส คันสนใจลองยิ้มยิ้มลายาสุมือ และยิ้มบ่หวานย่อเพื่อนเจ้าติมเมือนข้ารอง ละอายอย่าชมสาวตีมละยิ้มหอ ยังเห็น ยิ้มเออ เอาชัว ขอบคุณนะคะ โอ้ยเด็กชายเลี้ยวเห็นหน้าขอมาเป็นแวนเลี้ยวเห็นหน้าขอมาเป็นแวนเหลือเป็นแฟนคนหมอหรือสู้ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดหน่อยยังยังบ่ได้เป็นคนงามสาวสาวชาวบ้านมาในบ้านอายบ้านข้างหางเขาเสียวกันมาก็ไปจ้างบ่เบื่อเสน่ห์เฉยติมบ่เคยเป็นคนแต่จนละเป็นของแซ่สาวเป็นละสาวเต้นยิ้มบ้านสาวเป็นละสาวเต้นยิ้มบ้านบ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั่นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยพี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยอย่ามาเยอะๆบ่เคยยิ้มยั่วยวนคนข้างคนข้างคนข้างคุณอย่าละลานั้นวอนสงสัยเห็นใครมาก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายสงสัยอายไปเห็นใครยิ้มก่อนสงสัยอายไปเห็นใครยิ้มก่อนน้องมานอนเล่นเห็นหน้าบ่ติดขอแค่ยิ้มมาทุกเมื่อยังเห็นว่าจะเป็นมายอยกคนคือนอกเห็นเป็นจอผู้สาวห้องบ้านใหม่เห็นเป็นจอผู้สาวห้องบ้านใหม่ทั้งสนอกสนในสงสัยไฟเที่ยวมาเห็นเฮียหน้าสีมาขอยิ้มให้เห็นเฮียหน้าสีมาขอยิ้มให้น้องบ่ขายดอกยิ้มกับแพงไว้ผู้เดียวยังไม่เห็นหน้าพอปิ๊งจะซื้อไอติมบานเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยจะกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยจะกลวงจึงมาทั้งสวงก็เป็นห่วงกันใจ ยิ้มอยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้กลัวยิ้มเลยเพราะเราจะคุ้มค่าดอกเกยจะเด็ดแต่เงยแต่ลงไปกันค่ะมาเห็นน้อเอาต่อมาเห็นน้อเอาหมอต่อน้องก็ขอเราไปถึงให้มาเอาพวกเขาดาต้องสาบานปรางของสารสาบานจะพอพี่ฟ้ารู้ว่าสพอจะพี่หาพอลองก็พี่มาแต่จะเคยเป็นสักขีพูดพี่บอกกล่าวเทวายังกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาที่ปากลงบอกพ่อในนั้นยาให้ป่าลงทางละตายหย่อนปากกาสันเดชเอ่ยตายน้ำตาผู้บอกยังสิได้คนกินน้อยเอ้น้อยน้อยเอ้น้อยเจ้าผู้ละปิดตีนน้อยปิดตีนขันบ่มีสาวตีนเสียสิ่งทั้งว่าก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้ ขอบคุณนะคะ อาแฟนน้องสารคามค่ะ อายุคุณแม่โย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ ไหลจากมาน้องยังจะหน้าบ่ลืมอยากมาคือหัวใจก็ยิ่งห่วงหาสารคามบ้านอายเคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายยังส่งสายตาบอกความเสียงในใจใจ กันมาแสนไกลหัวใจน้องเฝ้า ไป คะนึงถึงหน้าคนเคยพาเที่ยวคะนึงถึงหน้าคนเคยพาเที่ยวแต่กันคอยเดียวกันยังได้แก่พันจานบันเทิงอเดือนสีปีกลายแต่ไทยยังขอเบอร์กันโทรมาบอกใจเพื่อเฝ้ารอคอยมาบุญใกล้กันแต่บุญบ่เคยได้มาอำนาจจำสาวบ้านไกลได้บอกเพราะคนรูปหล่อหนุ่มสารคามหรือมีสาวงามใกล้กันมาเคียงคู่วันหนึ่งใจคอยหาไกลเห็นหน้าก็จำได้ไหมที่หน้าผู้สาวคนบ้านไกลเป็นไปได้ให้โทรมาสักหาเป็นไปได้ให้โทรมาสักหาพี่เมียลูกแล้วคงยังหัวเรื่องบ้างผู้สาวบ้านไกลใจอุ่นงานมาเทินนะดูจะวุ่นมาอีกทีรอข่าวจากอายบ่มีรอข่าวจากอายบ่มีอาบังอาจดีก็คงบ่มีสองเอาเขาบอกว่าหัวใจมันเศร้าเขาบอกว่าหัวใจมันเศร้าที่เขาเป็นแค่แฟนเก่านุ่มสารคามไม่คงบ่อยากมาน้ำดอกผู้ยุคไกลไผแม่ยาเรือสิหาไกลแน่ไผแม่ยาเรือสิหาไกลแน่บ่สนบ่แค่คนไกลเอ่ยคนไกลเอ่ย ขอบคุณนะคะ อารักษ์พักรักษาหมอค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับผม
วังสามอที่เราเคยก็รักรักแน่นหนาถ้อยคำวาจาน้องยังจำมันวันไม่เลือนนานกี่ปีกี่เดือนเป็นห่วงพี่จันหนุ่มวังสามอยังท่ายังรอวันที่มาขอมันคงเป็นจริงหากพี่ยังไม่ตายขอให้พี่ชายละโบวังสามอ น้องนี่ยังเฝ้ารอหรือว่าดวงใจพี่เป็นใจแอบอิงยังรักพี่จริงถึงพี่ไม่เคยอยู่นั้นก็ตามไม่มาอาบน้ำที่วังสมอน้องรอคนเดิม
เอาด้านหลังยกกายด้วยกันนะฮะด้านหลังฮะ
พี่จ๋าบ่มาหาน้องหาน้องจะมาคนท้องกำลังใจสิหางทำมีระเพิ่มไม่น่าได้เงาข้าว่าเจ้าเราไปอยู่เทวันข้าว่าเจ้าเราไปอยู่เทวันมีเมียทางการบ่มาอย่างน้องจนมันมองบ่เขียนมามันพอจนไงกันน้องเฮ็ดอายบ่เห็น ยามแรงเย็นเย็นน้องไปนั่งริมวังสมอฟังเราเคยเคียงคลอแต่บัดนี้ไม่มีแววน้องอยากกลับเขาเพียงสอแต่พันสมโอไม่มียอชูเท่าก็มาตายเสียดายมันจะ พี่จ๋าวังสมอยังรักคนพี่เห็นแม่คนดีมันพอรักกันจับต้นนั้นตาฟังริมน้องจับต้นนั้นตาฟังริมน้องสายตามองจะคิงระเบิงมันสุดจริงสองตาสิ่งแนมมันพอยังสายมายังระพึงเบิ่งหน้าแต่คนสัตว์มักล้นยังบ่อกหัก ตัดบางลนยังบอกอกหักมันบ่คือคนหักอีนะอา หักหลายตั้งแต่มาพันจอ
เอาสวยขยี้
เพลงใหม่ที่อีหลายูกิแกะมีแต่เพลงม่วนๆเพราะๆทั้งนั้นเลยนะคะ สายหมอลำถูกใจมากเลยนะคะ หรือยังคะว่าอีหลายูกิน่ารักมากๆเลยนะคะ แฟนคลับมีทุกรุ่นทุกวัยอย่างที่แอดว่าจริงๆนะคะ ทุกคนรักและก็ ชื่นชมในตัวของน้องจริงๆนะคะ น้องทั้งเก่งทั้งสวยมากความสามารถจริงๆค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะคลิปดีๆจากเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ